เฮ้ย 1-1กับกูไหมสัตว์อ้าวไอ้เหี้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ย ติ๊กผมคิดว่าผมจะเข้ามาตั้งค่าเล่นเฉยๆนะครับนี่เจอเด็กปากแซบอีกแล้ว แบบนี้ก็จัดไป
A few moments later.
<laughs> เล่นผิดคนแล้วน้องโอ้โหดูชื่อมันเหมือนตึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ ฮึบมาแล้ววันนี้เราจะพามาตบเด็กปากดีกันนะครับ บอกเลยว่า70นะครับ เอาให้แบบหายซ่ากับผมเลยอะไรประมาณนี้ เอ้ยสร้างห้องถูกด้วยว่า ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย กูจะไหวเปล่าวะอีกูเจอเด็กตบทำไงวะเนี่ย เฮ้ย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 เอาเรื่อง เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ โอ้ยไม่โดน โอ้ไม่มีสกายเลอร์นะครับเราเอาตัวไก่มานะครับวันนี้ ยังเอาเฮ้ยมันเล่นโหดจังวะ เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า โอ้โหงั้นมีขึ้น เฮ้ยอ้อมหลังวะ อ้อมหลังวะ โอ้แตกวิ่งติดไอ้วอเอากับพี่เลยน้อง อย่ามาซ่ากับพี่นายน้อง <laughs> หนึ่งหัวเรียบร้อยครับผม โอเคเดี๋ยวเราเอาลูกซองไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะซื้อลูกซองไปเลยแล้วกันเนี่ย เจอแล้วเฮ้ย warp เฮ้ยเชี่ยโปไปเนี่ย ไอ้เชี่ย warp ต่อหน้าต่อตา อุ๊ยอัดตัว
First blood.
เฮ้ยโอ้โหอย่างแดงขึ้นสังหารเกินไปปะครับ เกินไปปะครับ GM เกี่ยวอะไรกับ GM วะเนี่ย โอ้โหแล้วคือ damage เหลืองแค่แบบ น่าจะ2 เม็ดนะเมื่อกี้โอ้ขึ้นสังหารให้ผมเฉยเลยอะไรวะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรครับก็ถือว่านับเป็นหัวละกันนะครับเพราะว่า damage แดงเยอะกว่านะ <laughs> เอาแบบนี้เลยแล้วกัน ไปครับ 2-0 ไปที่เรียบร้อยเกมที่3อยู่ไหนวะ เจอแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยตั้งมองไม่ติด อุ้ยตั้งมองไม่ติด เฮ้ยมันเล่นเอาเรื่องจัดเลยอะ ลูกสอง ลูกสองหยิบแล้วหยิบลูกสองกลับมาฮึบ ที่ไหนวะ แดงแล้วแดง เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาปัญญาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยเด็กปากแซบปัญญาอึ๊บ โหยติดแดงทุกเม็ด แดงทุกเม็ดก็แก่มันทุกเม็ด มาดิ อะไรไหลน้อง หัวแตกดีเซิร์ตแบบคมๆไอ้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะทีหลังอย่ามาปากแซบกับพี่นะ จะตบไม่ 7-0 ไปเลย น้องๆก็ไหนแบบ อยากให้ผมตกเด็กปากดีคนไหนก็บอกผมได้นะครับพอดีว่าช่วงนี้มีคนทักมาหนึ่งๆเยอะมาก รู้สึกว่ามันจะซื้อ เกราะ3ไม่ได้จริงนะ ไปลุยครับลุยครับลุย ดีเซิร์ตและหัวคมๆครับท่านผู้ชม โหยตรงนี้หรือยังเนี่ย หุย หัวแตกก็มาดีครับเม็ดเดียว ก็มาดีครับผม เจอมหาเทพโปรหน่อยเป็นไง อย่างตึงอ่ะครับนั้นๆ <coughs> 4-0 แป๊บเดียวนะครับผม บอกเลยว่าผมจะตบไม่ 7-0 ไปเลย มันจะได้ไม่มาซ่ากับผมอีกนะทุกคน เชี่ยแม่งโคตรปากแซบเลย ไปลุยต่อครับ มาดิออกมาดิออกมาดิ ออกมาดิครับออกมาดิครับ โอ้เม็ดเดียวหัวแตกอีกแล้วอะไรครับเนี่ย
First blood.
อะไรครับเนี่ยไม่ได้เก่งเหมือนปากเลย ป่านนี้จะลองให้อูเวอูเวกลับบ้านแล้วมั้งลองให้หาแม่แล้วปะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวสเปซไปเล่นดูดีกว่า นะทุกคนเดี๋ยวผมจะ หยิบสเปซไปด้วยดีกว่า แต่ผมไม่ค่อยถนัดสเปซเท่าไหร่นะมันถนัดลูกซองควงมากกว่า ไม่มี skin ด้วย ประเด็น ไอดีไก่ <coughs> โอ้โห 50อย่างไวอะแม่นึกว่าขี่จรวดนะครับเนี่ย เฮ้ยไม่ตายโป เฮ้ย เชียบโป เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ขปัญญาก่อนนะครับเด็กดีครับเด็กดีพอดีมันเป็นเด็กดี เอาต่อครับมาดิ มาดิครับวัยรุ่นมาดิครับวัยรุ่น เจอกับกัปตันชิบะหน่อยมาดิครับวัยรุ่น โอ้โห
First blood.
กระโดดมาหัวแตกอีกแล้ว อะไรครับเนี่ยง่ายเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยกดไลค์ให้ผมด้วยว่ะเฮ้ย สงสัยนายจะยอมรับในฝีมือผมแล้วนะครับท่านผู้ชม กดไลค์ให้ผมด้วย ไม่ธรรมดานะ แหมถึงน้องเกจะปากแซบแต่น้องเกก็ รู้สึกว่าจะแบบมีมารยาทนะทุยไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันจบๆเลยดีกว่านะครับด้วยการปิดฉากเกมสุดท้ายนะครับผมเนี่ย เอาไข่ไปกินไส้น้อง เอาไข่ไปกินไส้น้อง โอ้ย โอ้ยพันยาก่อน โอ้ยพันยาก่อนโอ้ยเจ็บโอ้ยหมอรับเย็บปะเนี่ย โคตรเจ็บเลย หัวแตก 7-0ครับผมก็มาดิครับวัยรุ่น
First blood.
<laughs> เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเอ้ามี8เกมเหรอเนี่ย เอาเพิ่งรู้เนี่ย โอเคได้ เอ้าเฮ้ย ปกติมัน70ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เล่นนานแม่ เดี๋ยวนี้เขาปรับเป็นกี่เกมวะเนี่ย อ๋อ8เกมเหรอ มันอยู่ที่คนสร้างด้วยปะ ไม่เป็นไร เราจะให้น้องเอาไข่กลับบ้านไปกินนะครับเอาไปฝากแม่เลยนะครับ <laughs> ลุยต่อครับผม อุ้ย ฮึบ ไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอมหรอก พี่จะให้ไข่ไปกินให้น้องอัดตัวไปหนึ่งที เดี๋ยวพี่จะให้ไข่ไปกินให้น้อง เดี๋ยวเราจะรอปัญญาเสร็จก่อนนะครับทุกคน เฮ้ย อุ้ยชิบะเจ็บชิบะเจ็บ โอ้โหชิบะเจ็บโอ้ my god โอ้ยอัดตัวไปหนึ่งที โอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ยรอแล้วว่ะรอแล้วว่ะ เกินไปป่ะครับเกินไปหรือเปล่าครับ
First blood.
<laughs> ภารกิจสำเร็จในการตบเด็กปากดีเมื่อตอน กลางวันนะครับผม <laughs> อะไรวันนี้ตื่นมาก็เจออะไรอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ยเกินไปเปล่า 7-0 ชิวๆ โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กัปตันชิบะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมน่าจะแต่ก็มีมาเยอะอยู่นะครับไอ้พวกเด็กปากดีที่ทักมาท้าผมนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าเลยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย